สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีกองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา
วันนี้เวลา 9:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานโครงการทหารพันดีกองพลพัฒนาที่ 2 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โครงการทหารพันดีค่ายสุรธรรมพิทักษ์เข้าร่วมโครงการทหารพันดีตั้งแต่ปี 2562 ในปี 2564 พระราชทานพระราชานุญาตให้กองพลพัฒนาที่ 2 จัดตั้งศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่ภาคอีสานใต้ขึ้นเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพสะสมไว้เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยและที่อยู่ในท้องถิ่นที่ห่างไกล ในการนี้ทรงเปิดศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ ศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้ส่วนแยกนครราชสีมา ศูนย์ผลิตพันธุ์กบพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพื้นที่อีสานใต้และอาคารบรรจุเมล็ดพันธุ์พืชพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสุรธรรมพิทักษ์ดำเนินงานตามพระราชดำริที่มีพระราชประสงค์ให้ทหารเกณฑ์ที่สนใจด้านการเกษตรมีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและการปลูกผักปลอดภัยละเว้นการใช้สารเคมีเมื่อปลดประจำการจะได้นำประสบการณ์ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ และชักชวนเพื่อนบ้านปลูกผักขยายความรู้สร้างความสามัคคีในชุมชนการดำเนินงานมีมูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริร่วมกับกองทัพบกจัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีขึ้นและได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆอาทิกรมพัฒนาที่ดินดูแลคุณภาพดินในพื้นที่พบดินขาดความอุดมสมบูรณ์และเป็นกรดใช้ปูนช่วยปรับสภาพดินให้เป็นกลาง ปลูกบ่อเทืองบำรุงดินปลูกหญ้าแฝกตามขอบบ่อและขอบถนนตรวจสภาพความอุดมสมบูรณ์ของดินทุก2 ปี ส่วนกรมปศุสัตว์ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการเลี้ยงสัตว์และด้านอาหารสัตว์จัดแปลงหญ้าพืชอาหารสัตว์ที่ถูกตามหลักวิชาการและแปลงสาธิตหญ้าพันธุ์ต่างๆจัดสร้างโรงเรือนเลี้ยงเป็ดเทศส่วนไก่พันธุ์เหลืองหางขาวและไก่พันธุ์ประดู่หางดำได้ผลผลิตไม่ดีเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและฟักไข่ได้น้อยแก้ไขด้วยการจัดทำโรงเรือนเลี้ยงไก่ให้ความรู้ด้านโรคระบาดการทำวัคซีนและดูแลสุขภาพสัตว์ กรมประมงสนับสนุนพันธุ์ปลานิลจิรดาและศูนย์พันธุ์กบพระราชทานเลี้ยงกบในกระชังน้ำกระชังบกและบ่อซีเมนต์มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันเช่นกระชังน้ำใช้เงินทุนน้อยกบมีความต้านทานต่อโรคข้อเสียคือถ้าน้ำเสียจะส่งผลทุกกระชังในบ่อผลผลิตที่ได้มอบให้กำลังพลครอบครัวของทหารและประชาชนในพื้นที่ ในการนี้ประทับรถรางพระที่นั่งทอดพระเนตรพื้นที่ในโครงการแบ่งเป็นส่วนต่างๆอาทิแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานได้แก่แปลงไม้ผลที่มีแผนจะขยายผลออกสู่ชุมชนในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันที่มีพระราชดำริให้ราษฎรแบ่งปันกันรับประทาน และแปลงปลูกพืชสมุนไพรสำหรับกำจัดโรคแมลงและใช้เป็นยารักษากำลังพลและประชาชนในพื้นที่อาทิหางไหลอัญชันว่านหางจระเข้หญ้าหวานและเสลดพังพรส่วนโครงการปลูกผักปลอดภัยทำน้ำส้มควันไม้การทำน้ำหมักใบยาสูบป้องกันแมลงและการทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพื่อปรับสภาพดินให้เหมาะสมกับพืช และการทำปุ๋ยหมักไม่กลับกองเป็นการนำเศษพืชผักมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่ผ่านมาโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่2ได้ขยายผลโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองโครงการในพระราชดำริโดยขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักมอบให้ทหารกองประจำการนำกลับไปปลูกที่ภูมิลำเนาและได้ขยายผลออกสู่ชุมชนเครือข่ายภายใต้โครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยจัดมอบให้โรงเรียนพื้นที่อีสานใต้แล้ว 33 โรงเรียนเพื่อให้ครูและนักเรียนเรียนรู้การปลูกผักปลอดภัยและส่งเสริมให้ผู้ปกครองปลูกผักบนพื้นที่ว่างภายในบ้านเป็นการน้อมนำพระราชดำริมาก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารในครอบครัวและชุมชนสืบไป โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ทหารพันดีเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
ทหารที่ได้มารับราชการที่นี่ก็พยายามที่จะ เรียนรู้เรื่องที่ จะ ทำช่วยในด้าน อาชีพการงานที่นอกจากจะมาช่วยเหลือ ตนเองและครอบครัวแล้ว เมื่อ ออกจาก ราชการหรือปลดประจำการ ไปแล้วก็ ในระหว่างที่ประจำการก็ได้ช่วยเหลือ ประชาชนราษฎรซึ่งเป็นหน้าที่อย่างหนึ่งที่ทำให้บ้านเมือง อยู่ร่มเย็นเป็นความมั่นคง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาท
เวลา 15:56 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนำคณะกรรมการอำนวยการจัดร้านกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านกาชาดกระทรวงสาธารณสุขในงานกาชาดประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางสาวสุกัญญาประจวบเหมาะประธานสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยประจำปี 2566 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยในโอกาสนี้สภาสมาคมสตรีแห่งชาติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนสิริกิติ์บรมราชินีนาถ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์อาทิตย์ อังกานนท์คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและประธานคณะกรรมการบริหารมูลนิธิรามาธิบดีในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนางสาวทราวิริยพานิชและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ 42296 แขวงลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครเพื่อใช้ประโยชน์ด้านสุขอนามัยของผู้สูงอายุมูลนิธิรามาธิบดี หม่อมหลวงเจรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายชองคริสตอฟอันเดรฟังชัวฟิลิปปิประธานกรรมการบริหารบริษัทอีสต์เวสต์ซีจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายปรีชาบุญยินทุและนางกันนรัตน์บุญยินทุภริยาพร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัจฉาฉัตราพรบุตรีผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอนันทมหิดลแผนกวิทยาศาสตร์พุทธศักราช 2535 เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลและสมทบทุนมูลนิธิสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูทางการแพทย์แห่งชาติ นายแพทย์ฉัตรชัยชมภูทัศน์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระพุทธรูปบูชาสมเด็จองค์พระปฐมบรมมหาศาสดาแสงประทีปชัชวาลหล่อโลหะบลอนนอกชุบทองแท้และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา นางสาวชมัยพรประพัฒพงศ์กรรมการบริษัทสื่อสากลจำกัดนำคณะกรรมการบริษัทคณะกรรมการโครงการลมหายใจไร้มลทินพร้อมด้วยคณะผู้ดำเนินการจัดงานประกวดกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมแห่งความซื่อสัตย์สุจริตปี 2566 และเยาวชนผู้ชนะการประกวดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางดารุณีเอ็ดเวิร์สกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิข้าวไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นำนายสุกันสังวรรณะปราชญ์ชาวบ้านจังหวัดสุพรรณบุรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายข้าวหอมมะลิข้าวมะลิดำและข้าวหอมสุพรรณบุรีที่ปลูกในเขตหนองย่าไซในโครงการหว่านวันแม่เก็บเกี่ยววันพ่อ และนายธนนนท์เตรียมชาญชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเนซีโรคาร์บอนจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย พลเรือเอกสุวินแจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการทหารเรือนำผู้แทนกองทัพเรือผู้แทนศูนย์ไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลผู้แทนกลุ่มสมาชิกไทยอาสาป้องกันชาติในทะเลสมาคมประมงหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายปลากระตักแห้งปลาทูเค็มปลากระป๋องน้ำปลากะปิและเกลือไอโอดีนเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการนำคณะผู้บริหารและคณะครูกลุ่มโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและกราบบังคมทูลรายงานการปฏิบัติราชการของกลุ่มโรงเรียนในโอกาสนี้ครูที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก
องคมนตรีปฏิบัติราชการในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณจังหวัดยะลา วันนี้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่กำลังพล 180 ถุงที่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 445 อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงมีต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนและประเทศชาติในจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ
ป้องกันชายแดนที่ 1
ช่วงบ่ายไปชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงฟังสรุปผลการดำเนินงานพร้อมทั้งเชิญสิ่งของพระราชทาน110ถุงไปมอบแก่ราษฎรได้แก่ชุมชนพหุสังคมไทยจีนมุสลิมชุมชนบ้านบ่อน้ำร้อนกองพันราษฎรอาสาสมัครรักษาเมืองเบตงและไทยอาสาป้องกันชาติซึ่งทุกคนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ รวมทั้งพบปะราษฎรและเยี่ยมชมกิจกรรม บ้านบ่อน้ำร้อนถือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแห่งแรกๆของอำเภอเบตงมีแหล่งท่องเที่ยวอาทิบ่อน้ำร้อนสวนไม้ดอกเมืองหนาวผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นสมุนไพรต้าลี่หวังและแหล่งผลิตอาหารสำคัญเช่นแหล่งเลี้ยงไก่เบตงปลานิลปลาจีนรวมถึงเป็นหมู่บ้านประเพณีวัฒนธรรมต้นแบบจึงเป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและประชาชนเข้ามาทำงาน จากนั้นไปโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริณกลุ่มขยายผลไม้ดอกทานโตอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอทานโตจังหวัดยะลาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำริเมื่อปี 2537 หลังจากทอดพระเนตรการปลูกไม้ดอกไม้ประดับณศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองว่าให้ดำเนินการศึกษาแล้วไปทดสอบบนพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากขึ้นได้แก่พื้นที่สูงอำเภอสุขิรินจังหวัดนราธิวาสอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและเขาศกจังหวัดสุราษฎร์ธานีอาจจะสามารถพัฒนาคุณภาพของไม้ดอกให้ดียิ่งขึ้น เมื่อทดสอบได้ผลดีแล้วจึงนำไปขยายผลสู่เกษตรกรข้างเคียงที่มีความสนใจต่อไป ปัจจุบันโครงการไม้ดอกเมืองหนาวแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรชาวบ้านหมู่บ้านปิยมิตร2และใกล้เคียงได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทรงงานมาปรับใช้ในการประกอบอาชีพเพิ่มศักยภาพการผลิตไม้ดอกดอกไม้ให้มีคุณภาพปัจจุบันขยายผลโครงการไปพื้นที่อื่นๆ3กลุ่มได้แก่กลุ่มขยายผลบ้านจุฬาภรณ์พัฒนา10อำเภอเบตงกลุ่มขยายผลอำเภอทานโตและกลุ่มขยายผลอำเภอรามัน องคมนต